เรามาดูชื่อบทเรียนกันนะคะ บทเรียนของเราชื่อว่า 餐厅订位 餐厅订位你们知道吗？餐厅是什么意思？ รู้ไหมเอ่ย ตอบได้เลยนะคะ ไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็ถามได้ 餐厅ค่ะ 餐厅ก็คือร้านอาหาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านอาหารในภาษาจีนก็ยังมีอีกหลายคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าฟ่านกวนฟ่านกวนอันนี้ก็แปลว่าร้านอาหารเหมือนกันนะฟ่านกวนก็คือร้านอาหารเคยได้ยินไหมเอ่ยอ่าเราจะเขียนให้ทั้งพินอินแล้วก็ตัวจีนเลยนะคะ ทีนี้พอเราได้คำว่าฟันกวนที่แปลว่าร้านอาหารแล้ว เราก็มาดูคำว่าติ้งเว่ยติ้งเว่ยคำนี้แปลว่าอะไรอ่านี่ชื่อบทเรียนเรานะคะ เราจะได้รู้ว่าเออเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยเรียนอะไรบ้าง ติ้งตัวนี้มาจากคำว่ายี่ติ้งที่แปลว่าจอง นักเรียนจดได้เลยนะคะ ติ้งมาจากคำว่ายี่ติ้งที่แปลว่าจองหรือแบบจองล่วงหน้า เราก็ใช้คำว่ายี่ติ้งคือจอง ส่วนคำว่าเว่ยเว่ยเนี่ยแปลว่าตำแหน่งนะคะเว่ยแปลว่าตำแหน่ง พอเราติ้งกับเว่ยมารวมกันอาจจะคืออะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวนิดนึงคำว่าเว่ยเนี่ยมาจากคำว่าจั่วเว่ยจั่วเว่ยก็ได้ที่แปลว่าที่นั่ง เคยได้ยินไหมจั่วเว่ยจั่วเว่ยแปลว่าที่นั่ง有没有座位มีที่นั่งไหม ทีนี้พอคำว่าติ้งกับเว่ยมารวมกัน